สวัสดีครับ Jeep ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนไมค์กล้องนะครับ เป็นไมค์ติดหัวกล้องแทน ซึ่งไมค์ติดหัวกล้องที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะเป็นในตัวของ Boya นะครับ ที่มีชื่อรุ่นว่า Boya by mm one Plus
เอาละครับเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆสำหรับไมค์ Boya ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็แน่นอนครับผมพูดถึงตัวไมค์อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยก็คือตัวไมค์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวกันสั่นนั่นเอง เวลาเราหันหรือเวลาเราเดินเนี่ยมันจะได้ไม่มีเสียงกึกกึกกึกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะ แยกกันมานะ คือเราต้องเอามาประกอบเองที่หลัง วิธีประกอบก็ง่ายๆเลยก็คือเราเอาตัวไมค์นะครับ ดันในส่วนของตัว ตรงเนี้ยให้เข้าไปตรงก้านสีแดงนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสายนะครับ ที่เสียบเข้ากับกล้อง โดยจะมีจุดสังเกตก็คือจะมีรูปของกล้องอยู่นะครับ แล้วก็ตัวของ แจ็ค สามจุดห้า เนี่ยจะเป็นสองขีด และอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายที่เชื่อมต่อกับตัวของสมาร์ทโฟนนะครับ เขาก็จะมีเขียนไว้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่ามีรูปโทรศัพท์อยู่ ซึ่งตัวแจ็คนะครับ สามจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นสามขีดนั่นเอง สำหรับใครที่อาจจะไม่อยากดูรูปก็ดูขีดที่ตรงหัวแจ็คได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นถัดมานะครับ ก็จะมีชื่อเรียกว่า windshield นั่นเอง ซึ่งจะเอาไว้ช่วยในเรื่องของการกั้นเสียงลมนะครับ หรือว่าเวลาเราหันแล้วมีเสียงลมเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ถัดมานะครับ ก็จะเป็นถุงใส่อุปกรณ์นะครับของทาง Boya ที่ให้มาด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เสียบไว้กับกล้องหรือว่าสมาร์ทโฟนตลอด ก็สามารถเอาเก็บใส่ถุงอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกัน เอาละครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเหตุผลนะครับ ที่ว่าทำไมผมถึงเลือกไมค์ Boya ตัวนี้ ข้อแรกเลยนะครับ คือไมค์ Boya ตัวนี้เขาไม่ได้ใช้แบตนะ ก็คือเขาจะใช้แบต กับตัวของกล้องนะครับ หรือว่าตัวของสมาร์ทโฟนเลย ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในช่องเสียบนะครับสาย ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีรูที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ มาสองช่อง ช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องที่เรียกว่า Line Out นะครับ เอาไว้ยิงสายเสียงเนี่ยออกมานะครับ ก็คือต่อตัวนี้เข้ากับตัวของกล้อง หรือว่าตัวของสมาร์ทโฟน เพื่อให้เสียงมันออกมานั่นเอง อีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหูฟัง ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องเอาหูฟัง สามจุดห้า ของเราเนี่ยเสียบนะครับ เพื่อฟังมอนิเตอร์เสียง ซึ่งข้อดีของสายตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากรู้ว่าเสียงที่เราพูดเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับ เราสามารถเสียบแล้วฟังได้เลย ก็คือถ้าเป็นกล้องเนี่ยบางทีถ้าเป็นอีกรุ่นที่เป็น สามจุดห้า ตัวเดียวเนี่ย เวลาเราอยากฟังเสียงเนี่ยเราจะต้องกดอัดก่อนใช่ไหมครับ คือกดอัดแล้วก็ต้องมานั่งฟังทีหลังว่าเสียงเราโอเคหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้จะมีช่องหูฟังที่เราสามารถฟังแล้วมอนิเตอร์เสียงได้เลยนั่นเอง และไมค์ตัวนี้นะครับก็จะมีการรับเสียงนะครับเป็น Polar Pattern แบบ Super Cardioid นะครับ ซึ่งก็จะต่างกับ cardioid โดยทั่วไป แค่ว่าเรื่องของการรับที่อาจจะมีวงด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบกว่า แต่ว่าก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับผมเนี่ย เอ่อ ณ ตอนนี้ก็เลยจะยังไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างกับ cardioid โดยทั่วไปเท่าไหร่ เนื่องจากว่าผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ไมค์ cardioid รุ่นอีกรุ่นหนึ่งของไมค์ตัวนี้นะครับ
เอาละครับก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนในส่วนของไมค์นะครับที่เป็นไมค์กล้องมาเป็นตัวของไมค์ของทาง Boya นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนจากในส่วนของไมค์กล้องนะครับเป็นไมค์ติดหัวกล้องของทาง Boya เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าคุณภาพเสียงเนี่ยน่าจะดีขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ได้ทำการปรับในส่วนของตัวการรับเสียงของกล้องด้วยนะครับเนื่องจากว่าการรับเสียงของกล้องเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งพอเราเสียบตัวไมค์ติดหัวกล้องไปแล้วเนี่ยมันอาจจะดังเกินนะครับทำให้เสียงแตกก็ต้องอันนี้ก็ต้องลองปรับกันไปนะครับในกล้องแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งของผมเนี่ยก็ถือว่าปรับลงมาเยอะระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คิดว่าในคลิปรีวิวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรีวิวอนิเมะเอ่ยรีวิว figure เอ่ยหรือว่ารีวิวอื่นๆที่จะตามมาเนี่ยผมคิดว่าเสียงที่ทุกคนจะได้ยินก็จะเป็นเสียงจากในส่วนของทางไมค์ Boya ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะคร่าวๆนะครับสำหรับการลองไมค์ Boya by mm one plus วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันกับคลิปรีวิวหรือว่าคลิปอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ